สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> วันนี้แก๋งผักฮี้ ของกิ๋นมีนักอยู่เจ้า ทอดไก่หื้อน้องปิ้น แล้วก็ทอดป๋าแดดเดียวหื้อคุณพ่อแม่เขา วันนี้มาเกือบ 6 โมงแล้วเจ้า มาขวาย <laughs> มาผ่อกำแรกเจ้า วันนี้อันย้ายโมงใหม่เจ้า มาสามแยก สามแยกน้ำมะเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า เจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า หลังเจ๊ซอกตัด 2 เซนลงเหมือนเดิม มาผ่อเจ้า ได้ป๋าขาป๊อกกับป๋าแหวนเจ้า <laughs> ป๋าเขียมขนาดเลยเจ้า ป๋าสะเด็ดหนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายหนึ่งตั๋วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ย <laughs> กระโดดไปเหรอเจ้า ป๋าสร้อยมน เหลือป๋าสะไตตั๋วเดียวเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าขาวปก ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสะเด็ดเจ้า โอ้ย กระโดดไปจ๋นได้ ตั๋วก็จีใหญ่เนี่ยนะเจ้า กระโดดนี่กา สร้อยข้างลายหนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าก็บ่ค่อยมีเลยเจ้า ไปไหนหมดก็บ่ฮู้ ปอค่ำละ ต๋อนนี้ก็ 6 โมงป๋ายเกือบทุ่มแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย ป๋าขาปกเจ้า โอ๊ย ป๋าสร้อยเจ้า โอเคเจ้า <laughs> วันนี้มาก็ชั่วโมงเกือบชั่วโมงป๋ายเกือบ 2 ชั่วโมงอะเจ้า บ่มีป๋าเลย ป๋าก็ออกอยู่เจ้า บ่ยอมเข้า น้ำก็ใสใส เจ้าป้าก็ฮ่อนไปฮ่อนมาสองตี้กั๋นเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ยุงนักขนาดเลยเจ้า ยุงลุ่มนี่ โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า นับวันยิ่งแย่ติ๊กๆ เจ้า <laughs> ย้ายไปย้ายมาเหลือผีบ้าตะหวาดกับเจ้า ป๋าก็เขียมเขียม แทบจะบ่มีปูมีป๋าเลยเจ้า นี่เจ้า นี่ป๋าสร้อย ป๋าขาว ป๋าสะเด็ดเจ้า <laughs> จากว่ากิโลได้น้อย เดี๋ยวนี้ซ้ำได้เป๋นขีดเจ้า ได้สักประมาณขีด 2 ขีดนะเจ้า <laughs> โอเคเจ้า <laughs> ดูเจ้าป๋า ตึงบ่เข้าเลยเจ้า ยกจะใดก็ได้ กว่าจะได้แต่ละตั๋วนี่ โอ้โห ยิ่งกว่าอันถูกหวยอีกเจ้า <laughs> โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด สวัสดีกายกั๋นนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย